วัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำหนังสือสืบสานพระราชปณิธานรัชกาลที่ เก้า ชุดที่ สาม ทรัพยากรธรรมชาติ เล่มที่ สิบหก เรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ หนังสือเล่มนี้ถ่ายทอดแนวคิดและโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เกี่ยวกับการอนุรักษ์ฟื้นฟูและจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในประเทศไทยอย่างยั่งยืน พระองค์ทรงมองเห็นความสัมพันธ์ของมนุษย์กับธรรมชาติ และเชื่อว่าการพัฒนาจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราดูแล รักษาทรัพยากรธรรมชาติให้สมดุลและเพียงพอต่อการดำรงชีวิตของประชาชน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงมีแนวพระราชดำริในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างครอบคลุม โดยเน้นหลักการเข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ทรงศึกษาสภาพพื้นที่และปัญหาของประชาชน ก่อนที่จะพระราชทานแนวทางแก้ไขที่เหมาะสมกับแต่ละพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำ ดิน ป่าไม้ หรือคุณภาพอากาศ ทรงเชื่อว่าทรัพยากรธรรมชาติเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศ และจะนำไปสู่ความอยู่ดีมีสุขของประชาชนในระยะยาว แม้ในยุคที่ปัญหาโลกร้อนยังไม่เป็นที่ตระหนักรู้ในวงกว้าง พระองค์ทรงเล็งเห็นถึงอันตรายของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดจากการทำลายธรรมชาติ ทรงเน้นให้ประชาชนรู้จักการประหยัดพลังงาน ลดการเผาป่า และปลูกต้นไม้เพื่อช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ในเรื่องขยะและมลพิษทางอากาศ พระองค์ทรงแนะนำให้ประชาชนลดการสร้างขยะตั้งแต่ต้นทางด้วยการใช้ของซ้ำ ลดการใช้พลาสติก และหันมาใช้วัสดุธรรมชาติที่ย่อยสลายได้ง่าย นอกจากนี้ทรงสนับสนุนการแยกขยะและการรีไซเคิล เพื่อแปลงขยะให้กลายเป็นทรัพยากรกลับมาใช้ใหม่ ทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะป่าไม้เป็นหัวใจสำคัญของระบบนิเวศ พระองค์ทรงพระราชทานแนวคิดปลูกป่าสามอย่าง ประโยชน์สี่อย่าง คือปลูกไม้ใช้สอย ไม้กินได้ และไม้ไม้เศรษฐกิจ ซึ่งนอกจากจะช่วยฟื้นฟูป่าเสื่อมโทรมแล้ว ยังสร้างรายได้เสริมให้กับประชาชนในระยะยาว ทรงริเริ่มโครงการปลูกหญ้าแฝกเพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำ พระองค์ทรงเน้นการสร้างจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมให้กับประชาชน โดยพระราชทานแนวทางการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้คนไทยรู้จักพึ่งพาตนเอง และใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่า ศาสตร์ของพระราชาในด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นแนวคิดที่เน้นการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนควบคู่กับการรักษาธรรมชาติให้สมดุล และเสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่ต่างๆ เพื่อดูสภาพปัญหาด้วยพระองค์เอง